สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดราชบุรีนะคะ จัดอบรมเชิงบูรณาการสมัชชาเด็กสตรีและครอบครัวจังหวัดราชบุรีค่ะ ที่ห้องประชุมโรงแรมโกลเด้นซิตี้นะคะนายสุภชัยเหลืองแสงทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีได้เป็นประธานเปิดการอบรม เชิงบูรณาการสมัชชาเด็กสตรีและครอบครัว จังหวัดราชบุรี ซึ่งสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดราชบุรีจัดขึ้นนางสาวรัชนีไตรตรึงโกศล พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดราชบุรี กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดอบรมในครั้งนี้ว่า จากรายงานสถานการณ์ทางสังคมจังหวัดราชบุรีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พบว่าปัญหาสังคมหลายประการที่เกี่ยวข้องกับเด็กและเยาวชน สตรีและครอบครัว ซึ่งปัญหาดังกล่าวมีแนวโน้มรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ อาทิ ปัญหาเด็กและเยาวชนที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสม เช่นติดเกมและเล่นการพนัน มีพฤติกรรมทางเพศไม่เหมาะสม มั่วสุมสร้างความรำคาญให้กับชาวบ้านปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติดในเด็กและเยาวชน ปัญหาการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร ปัญหาสตรีม่ายที่ต้องเลี้ยงดูบุตรเพียงลำพัง และสตรีถูกทำร้ายร่างกายและจิตใจ ประกอบกับรัฐบาลได้มีนโยบายเร่งด่วนในการป้องกันและแก้ไขปัญหาตามแผนยุทธศาสตร์ชาติในสี่ปัญหาคือ ปัญหาความรุนแรงในครอบครัว ปัญหาการค้ามนุษย์ ปัญหาการตั้งครรภ์โดยไม่พร้อม และปัญหายาเสพติด ดังนั้นนะคะเพื่อเป็นการประมวลสถานการณ์และข้อเสนอในการดำเนินงานด้านเด็กและเยาวชน สตรีและครอบครัว ตลอดจนเพื่อเป็นการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนของสังคม ในการระดมความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างสร้างสรรค์นะคะ และนำไปสู่การกำหนดนโยบายยุทธศาสตร์ และแนวทางในการส่งเสริมประสานงานด้านเด็กและเยาวชน สตรีและครอบครัวสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดราชบุรี จึงได้จัดประชุมเชิงบูรณาการ สมัชชาเด็กสตรีและครอบครัวจังหวัดราชบุรีขึ้น โดยมีรูปแบบการจัดประชุมเป็นการจัดเวทีระดมความคิดเห็นในประเด็นซึ่งเป็นปัญหาสำคัญรวม ห้า ประเด็นนะคะ ได้แก่ ปัญหาการตั้งครรภ์โดยไม่พร้อม การเสริมสร้างศักยภาพองค์กรสตรีให้มีส่วนร่วมในการป้องกันการค้ามนุษย์ ปัญหายาเสพติดในครอบครัวและชุมชน การเสริมสร้างความเข้มแข็งของครอบครัว การเตรียมความพร้อมเข้าสู่สมาคมอาเซียนของเด็กและเยาวชน โดยมีผู้เข้ารับการอบรมประกอบด้วย ผู้แทนกลุ่มสตรี ผู้แทนสภาเด็กและเยาวชน คณะทำงาน ศูนย์พัฒนาครอบครัวในชุมชน เครือข่ายอาสาสมัครกลุ่มต่างๆ และผู้แทนจากส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมครั้งนี้กว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ คน
ท่านนี้นะครับบุหรี่นี่เป็นต้นทางเลย ถ้าสูบบุหรี่เออจะมาเยี่ยมเยียน ก็ แม่ นะครับมี มีครรภ์ก่อนวัยอันควรแม่นะครับก็จะเป็นภาระให้กับนี่ครับรุ่นสมมติอัตราส่วนเนี่ยหนึ่งร้อยคนเนี่ยเราเพิ่มขึ้นถึงร้อยละสี่สิบของเด็กที่อายุน้อยๆแล้วเริ่มตั้ง เพราะว่านี่ก็ผ่านมาหนึ่งวันแล้วนะวันวาเลนไทน์ใครก็ไม่รู้ไปตั้งชื่อวันใช่ไหมเออไม่ใช่ไปรักคนอื่นนะครับ